นอนคนเดียว คุณนอนอยู่กับใคร คงเป็นคนที่คุณรักใช่ไหม
คุณว่างเมื่อไรค่อยเจอกัน
ฮัลโหล สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับผมเรื่องละครบู๊นะครับที่กำลังถ่ายทำณปัจจุบันนะครับของอาฉลองภักดีวิจิตรนะครับผมหลังจากที่อาฉลองเนี่ยตอนนี้กำลังถ่ายทำเรื่องพ่อตาปืนโตอยู่นะภาค2นะครับก็ยังมีอีกเรื่องนึงนะครับผมในปีหน้านะครับที่กำลังถ่ายทำอยู่เหมือนกันนั่นก็คือเรื่องมังกรเจ้าพระยานั่นเองนะครับซึ่งมีแว่วๆกันมาว่าที่เคยได้ยินกันมาที่ผมเคยทำคลิปก่อนๆสำหรับผลงานของอาฉลองที่แบบกำลังทำอยู่นะครับนั่นก็คือเรื่องมังกรเจ้าพระยานั่นเองก็จะมีพวกเป็นคลิปวิดีโอนะครับที่สัมภาษณ์พี่เอกรังสิโรจน์นะครับว่าตอนนี้แบบกำลังเตรียมถ่ายทำเรื่องมังกรเจ้าพระยาภาค2อยู่นะเราก็ยังรู้แค่พี่เอกคนเดียวนะครับว่าพี่เอกเนี่ยกำลังมาแบบว่ามาฟิตตัวฟิตอะไรเงี้ยฟิตบทฟิตบทบาทนะครับผมที่กำลังจะถ่ายเรื่องมังกรเจ้าพระยานะครับเราก็ได้รู้กันแล้วว่าพี่เอกเนี่ยเป็นพระเอกแน่แต่ว่าเรื่องมังกรเจ้าพระยาเนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่2ภาคด้วยกันนะครับภาคแรกเนี่ยก็จะเป็นนะครับผมเวอร์ชันเก่านะฮะในของเวอร์ชันภาพยนตร์นะครับภาคแรกเป็นภาพยนตร์บู๊นะครับผมในปีพ.ศ. 2536 เนี่ยก็นำแสดงโดยไมเคิลบองนะครับที่เป็นดาราจีนแล้วก็มีทอมดันดีนะครับซึ่งพระเอกเนี่ยมี2คนนะครับโอเคนะครับเราก็รู้แล้วว่าพี่เอกรังสิโรจน์เนี่ยได้มาเป็นพระเอกคนหนึ่งแต่อีกพระเอกอีกคนนึงเนี่ยเรายังไม่รู้นะครับวันนี้เราจะมาอัปเดตเรื่องราวสักนิดสักหน่อยละกันของเรื่องนี้เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีข่าวอะไรมามากมายนะครับมีนิดๆหน่อยๆสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะสำหรับใครที่รู้แล้วก็ฟังกันเพลินๆก็ได้นะฮะโอเคครับก็เดี๋ยวผมจะไม่ได้เอาคลิปตัวที่พี่เอกรังสิโรจน์ได้สัมภาษณ์มาให้แล้วนะครับเพราะว่าผมเคยเอาลงไว้ในคลิปนะครับที่รวมผลงานของอาฉลองในอนาคตแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขออ่านให้ฟังแล้วกันนะครับผมท่อนเล็กๆนะครับผมโอเคเป็นบทสัมภาษณ์นะครับผมของพี่เอกรังสิโรจน์นะครับมังกรเจ้าพระยานะครับอันนี้ CR นะครับผมเครดิตจากเว็บ Dara Daily นะครับผม .com นะครับโอเคเป็นข่าวเล็กๆนะครับผมด้านมังกรเจ้าพระยาก็เป็นโปรเจกต์ของที่คุณอาฉลองนะครับวางตัวเอาไว้จะให้เล่นเรื่องนี้เคยทำมาแล้วเมื่อ10 ปีก่อนแต่เอากลับมาทำในรูปแบบของละครช่อง7สีตอนนี้คงจะเหนื่อยหนักกันยิ่งกว่าเดิมสงสัยจะได้ไปต่างประเทศแต่ยังไม่แน่ใจว่าที่ไหนอาจจะเป็นประเทศจีนต้องคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งส่วนพ่อตาปืนโตจะเป็นละครเย็นเป็นละครบู๊ที่เอามาสร้างมี comedy ผสมอยู่ด้วยมีสาระบันเทิงความรักครอบครัวแต่เรื่องความบู๊ก็ไม่เบาลงเลยอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของพี่เอกรังสิโรจน์เล็กๆน้อยๆนะฮะจากการสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องมังกรเจ้าพระยาและผลงานปัจจุบันนะครับที่ทำกับอาฉลองภักดีวิจิตรนะครับเรื่องพ่อตาปืนโตเนี่ยพี่เอกรังสิโรจน์ก็ได้มาศึกษานะครับศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการทำหนังนู่นนี่นั่นก็ได้มาช่วยอาฉลองเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นการศึกษานะครับมาช่วยอาฉลองนะครับโอเคเราก็ได้รู้ว่าอันนี้เป็นพี่เอกนะครับผมก็ได้เล่นนะครับผมเรื่องมังกรเจ้าพระยานะครับแต่ตอนนี้ยังแบบรู้สึกว่ายังไม่มีการเริ่มการถ่ายทำนะแต่มีการวางตัวไว้นะครับอีกข่าวนึงนะครับผมอีกพระเอกอีกคนนึงเนี่ยเรายังไม่รู้นะครับว่าเป็นใครนะครับแต่ว่าตัวร้ายเนี่ยเขาก็มีข่าวเหมือนกันนะครับผมว่าใครเล่นนะฮะตัวร้ายเนี่ยก็คืออาร์ตพศุตม์นั่นเองนะครับอาร์ตพศุตม์เนี่ยเขาเล่นละครบู๊นะครับของทางช่อง 3 หลาย ๆ เรื่องนะครับก็ดีเหมือนกันนะฮะเขาก็เล่นดีเหมือนกันเป็นคนที่แบบเล่นดีเล่นบทโหดดีเหมือนกันนะครับให้มาเล่นตัวร้ายเนี่ยก็โอเคเหมือนกันนะอันนี้เว็บข่าวจาก martemnew.com นะครับหัวข้อของหัวข่าวก็คืออาร์ตพศุตม์ประเดิมบทร้ายในมังกรเจ้าพระยาที่ช่อง7สีนะครับเป็นอิสระไม่ทันไรอาร์ตพศุตม์ก็เนื้อหอมไม่เบาเพราะผู้ใหญ่หลายช่องต่างก็พากันเรียกตัวอยากร่วมงานด้วยแต่ไม่นานมานี้เองเจ้าตัวประกาศออกมาว่ากำลังจะมีผลงานกับช่อง7ครั้งแรกแต่ยังไม่ได้ลงรายละเอียดเล่นละครเรื่องอะไรเป็นยังไงจนล่าสุดมีกระทู้ออกมาเผยว่าอาร์ตพศุตม์ประเดิมบทร้ายมังกรเจ้าพระยาเจ็ดสีแฟนละครแห่ชื่นชมฝีมืออยากให้ช่อง7รับดาราหลายๆช่องมาเล่นนะครับ โอเคนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างไรก็ตามข่าวนี้ก็ทำให้แฟนละครช่อง7สีหลายๆคนตื่นเต้นกันไม่น้อยเพราะนานๆครั้งจริงๆที่จะเห็นพระเอกช่อง3มาร่วมเล่นในละครของช่อง7นะครับอ่ะข่าวก็มีประมาณนี้นะฮะว่าอาร์ตเนี่ยจะมาเป็นตัวร้ายนะครับจริงๆนะผมคิดว่าอาร์ตเนี่ยมาเป็นพระเอกคนที่2คู่กับพี่เอกรังสิโรจน์ผมว่าก็ได้นะเพราะว่าเขาก็เป็นพระเอกอยู่แล้วแต่มาเล่นเป็นตัวร้ายก็ท้าทายเหมือนกันเหมือนเรื่องคมแฝกไงที่เอาพี่เคลลี่เนี่ยที่เป็นพระเอกเนี่ยไปเป็นตัวร้ายนะครับผมมันก็รู้สึกว่า มันมาปะทะกันได้โอเคเหมือนกันนะพี่เอกกับอาร์ตเนี่ยก็มาแบบ เจอกันนะฮะโอเคสู้บู๊กันก็สมน้ำสมเนื้อดีนะครับเพราะว่าตัวเขาก็ไล่กันถึงแบบอายุอาจจะต่างกันโอเคครับอันนี้ก็เป็นข่าวเล็กๆน้อยๆที่เอามาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องมังกรเจ้าพระยานะครับผมเป็นละครที่กำลังกลับมารีเมคนะครับผมให้ ทางช่อง7สีนะครับผลงานของอาฉลองภักดีวิจิตรนะครับส่วนภาค2เนี่ยที่เคยพูดไว้ว่าเหมือนจะกลับมาทำแต่ในกระทู้ของวิกิพีเดียเนี่ยเขาได้ลบออกไปแล้วนะครับเนื่องจากผมคิดว่าน่าจะยังต้องรอดูกระแสก่อนว่าเฮ้ยมันจะทำแน่ไหมจะทำจริงไหมแล้วก็กระแสของทางภาคแรกเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับภาค2นี่คือสุดขีดมังกรเจ้าพระยานะครับภาค2เนี่ยรู้สึกจะเปลี่ยนตัวพระเอกอีกคนนึงนะครับไม่มีไมเคิลหว่องละแต่ว่าจะเป็นพี่วิลลี่แม็กอินทอชนะครับมาเป็นพระเอกอีกคนหนึ่งนะครับโอเคก็มีเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับผมของละครบู๊นะครับที่กำลังจะมีให้เราได้ดูนะครับผมน่าจะเป็นปีหน้าแหละที่เราจะได้ชมกันนะครับโอเคยังไงก็มีเรื่องราวอัปเดตอะไรอีกมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวผมจะเอามาให้ทุกคนได้รับฟังรับชมกันละกันนะครับต้องขออภัยด้วยที่หายไปหลายๆวันนะครับผมไม่ได้ลงคลิปทุกๆวันเหมือนเมื่อก่อนนะครับเพราะว่าผมก็พยายามหาเรื่องราวนะครับผมคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะทำอะไรต้องขอเวลาใช้แบบว่าโอ้คิดสักนิดนึงว่าจะทำคลิปอะไรนะฮะโอเคจริงๆผมอยากอัปเดตเกี่ยวกับละครบู๊หลายๆเรื่องนะครับซึ่งที่กำลังถ่ายทำอยู่เยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวผมจะลองหาข้อมูลนะครับผมแล้วก็มาทำนะจะขอเจาะแต่ละครบู๊แล้วกันถ้าเป็นอย่างอื่นที่แบบว่าไม่ค่อยตรงนะครับผมก็จะไม่ขอไม่ทำแล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมกันด้วยแล้วกันนะฮะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันนะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็ติดตามกันคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็วันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
อย่าคิดว่าเรื่องดีลองมาเป็นฉันคนนี้แล้วเธอจะเข้าใจ มือวางอันดับต้นๆเรื่องความเจ็บปวดมันคงเป็นความสาม ที่ไม่อยากอวดจะมีใครบ้างไหมสักคนช่วยมาคนลมให้ฉันไปเป็นมือวางอันดับสุดท้ายดันเก่งเรื่องที่ใครเขาไม่ค่อยถนัด แต่ฉันเหมือนถูกเงินยันเพื่อให้ได้ตำแหน่งแชมป์เจ้าแห่งการร้องไห้พอแล้วฉันขอวางมือลาจากวงการนี้ ใครก็ได้ช่วยฉันหน่อยนิดนึง
ร้องไห้อย่างมากไม่รู้จะทำยังไงพอเดินออกไปใครๆก็เรียกเจ้าแห่งน้ำตาในวงการนี้ก็เห็นว่าจนชินตาไม่ว่าฤดูกาลไหนผมก็เป็นแชมป์ทุกปีอยากจะบอกว่าให้มาเข้าแชมป์ผมหน่อยมาท้าเลยครับอันนี้ไม่ได้มาอ่อยเจ็บมาจนชินอีกไม่นานคงแชมป์ตาย
ใครก็ได้ช่วยฉันหน่อยนะเธอ
ครับหัวเรื่องนี้ผมขอฝาก